iPhone 15 และ iPhone 15 Pro แถมสาย ยู เอส บี-C แบบถักสีขาวไม่ได้ให้สีเดียวกับตัวเครื่องอย่างที่ลือกัน iPhone 15 Series สามารถชาร์จแบตให้ Apple Watch และ AirPods ได้โดยตรงผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C iPhone 15 Pro มาพร้อมแรม แปด กิกะไบต์ ส่วน iPhone 15 มีขนาด หก กิกะไบต์ อ้างอิงจาก Xcode สิบห้า iPhone 15 และ iPhone 15 Pro จะรองรับการชาร์จแบบไร้สาย Qi สอง ในอนาคต ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel Review มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro แถมสาย ยู เอส บี-C แบบถักสีขาวไม่ได้ให้สีเดียวกับตัวเครื่องอย่างที่ลือกัน ก่อนที่ Apple จะเปิดตัว iPhone 15 และ iPhone 15 Pro อย่างทางการ มีข่าวลือว่า iPhone รุ่นใหม่ในปีนี้จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C และแถบสายชาร์จ ยู เอส บี-C แบบถักในสีเดียวกับตัวเครื่อง ซึ่งข่าวลือดังกล่าวไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด ท้ายที่สุด iPhone 15 Series มีการเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อ Lightning มาเป็น ยู เอส บี-C และแถมสาย ยู เอส บี-C แบบถักมาให้ในกล่อง ตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้ แต่ที่พลาดไปก็คือสายชาร์จที่แถมมาให้เป็นสีขาว ไม่ได้ให้สีเดียวกับตัวเครื่องอย่างที่ลือกัน นอกจากนี้ความยาวของสายชาร์จ ยู เอส บี-C ที่แถมให้ถูกลือว่าจะมีความยาวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เมตร นั่นก็ไม่ใช่เรื่องจริง เพราะสายที่แถมให้ยังคงมีความยาว หนึ่ง เมตร อย่างไรก็ตาม สายชาร์จ ยู เอส บี-C ที่แถมให้เป็นแบบสายถักตามข่าวลือ ซึ่งมีความทนทานมากกว่าสาย Lightning แบบเดิม ที่มา MacRumors iPhone 15 Series สามารถชาร์จแบตให้ Apple Watch และ AirPods ได้โดยตรงผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C iPhone 15 ทั้ง สี่ รุ่น เปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C แทนที่พอร์ต Lightning พร้อมความสามารถใหม่ในการชาร์จแบตเตอรี่ให้ Apple Watch และ AirPods ได้โดยตรง ผู้ใช้ iPhone 15 หรือ iPhone 15 Pro สามารถชาร์จ AirPods และ Apple Watch ได้โดยตรงผ่านข้อต่อ ยู เอส บี-C แต่ต้องมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี-C to ยู เอส บี-C และรองรับการชาร์จสำหรับ AirPods Pro สอง ที่มีเคสชาร์จใหม่แบบ ยู เอส บี-C ส่วน Apple Watch ก็ต้องมีแท่นชาร์จแบบ ยู เอส บี-C เช่นกัน นอกจากนี้ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ยังรองรับ ยู เอส บี สาม ซึ่งให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุด สิบ กิกะบิตต่อวินาที หรือเร็วขึ้นกว่าที่ผ่านมาถึง ยี่สิบ เท่า แต่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังจำกัดความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ ยู เอส บี สอง เช่นเดียวกับพอร์ต Lightning ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iPhone 15 Pro มาพร้อมแรม แปด จิกะไบต์ ส่วน iPhone 15 มีขนาด หก จิกะไบต์ อ้างอิงจาก Xcode สิบห้า Apple ไม่ได้เปิดเผยความจำแรมของ iPhone แต่ด้วยความช่วยเหลือจากนักวิจัยซอฟต์แวร์ทำให้เราได้ทราบขนาดความจำแรมที่แน่นอนของ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ซึ่งพบใน Xcode สิบห้า Release Candidate ความจำแรมของ iPhone 15 Series iPhone 15 หก จิกะไบต์ iPhone 15 Plus หก จิกะไบต์ iPhone 15 Pro แปด จิกะไบต์ iPhone 15 Pro Max แปด จิกะไบต์ ความจำแรมของ iPhone 14 Series iPhone สิบสี่ หก จิกะไบต์ iPhone 14 Plus หก จิกะไบต์ iPhone 14 Pro หก จิกะไบต์ iPhone 14 Pro Max หก จิกะไบต์ ที่มา MacRumors iPhone 15 และ iPhone 15 Pro จะรองรับการชาร์จแบบไร้สาย Qi สอง ในอนาคต iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่นยังคงจำกัดการชาร์จแบบไร้สายมาตรฐาน Qi สูงสุด เจ็ดจุดห้า วัตต์ ขณะที่การชาร์จแบบไร้สายในแบบ MagSafe สูงสุด สิบห้า วัตต์ ตามข้อมูลทางเทคนิคจากเว็บไซต์ทางการของ Apple อย่างไรก็ตาม Apple ยืนยันในข่าวประชาสัมพันธ์ว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Pro จะรองรับการชาร์จแบบไร้สาย Qi สอง ในอนาคต หมายความว่าด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตจะช่วยให้ iPhone และ iPhone 15 Pro สนับสนุนการชาร์จแบบไร้สาย Qi สอง ทั้งนี้มาตรฐานการชาร์จไร้สายแบบ Qi สอง ได้รับการออกแบบใหม่ให้เข้ากับ MagSafe ของ Apple หมายความว่าในอนาคตผู้ผลิตอุปกรณ์ชาร์จไร้สายที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Qi จะสร้างแท่นชาร์จไร้สายที่ออกแบบมาให้สามารถวาง iPhone ในตำแหน่งที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อให้การชาร์จมีประสิทธิภาพสูงสุด iOS เจ็ด จะปล่อยออกมาให้อัปเดตในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ ซึ่งมาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ให้ประสบการณ์ใช้งานแอปด้านการสื่อสาร อย่างแอปโทรศัพท์ FaceTime และข้อความทำให้แชร์โดยใช้ AirDrop ได้ง่ายขึ้น ป้อนข้อความได้ชาญฉลาดกว่าเดิม ซึ่งช่วยเพิ่มทั้งความเร็วและความแม่นยำในการป้อนข้อความ รายชื่อ iPhone ที่รองรับ iOS สิบเจ็ด iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro Max iPhone 14 iPhone 14 Plus iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max iPhone 13 iPhone 13 mini iPhone 13 Pro iPhone 13 Pro Max iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone SE รุ่นที่ สอง หรือใหม่กว่า และมีอีกหนึ่งรายงาน iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะได้รับชิป A สิบเจ็ด Bionic ความจำแรม แปด จิกะไบต์ รายงานก่อนหน้านี้ยังไม่ทันเปิดตัว iPhone 15 แต่เจฟพูนักวิเคราะห์จากไฮตองอินเตอร์เนชั่นแนลมองข้ามไปถึงปีหน้าแล้ว โดยอ้างว่า iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะได้รับชิป เอ สิบเจ็ด ความจำแรม แปด จิกะไบต์ นักวิเคราะห์เชื่อว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังมาพร้อมแรม หก จิกะไบต์ ซึ่งไม่ได้รับการปรับปรุงนับตั้งแต่ iPhone 13 ขณะที่ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะได้รับแรม แปด จิกะไบต์ ก่อนจะอัปเกรดให้กับ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ในปีหน้า ด้านประสิทธิภาพ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะได้รับชิป A สิบเจ็ด Bionic ที่สร้างขึ้นด้วยกระบวนการ เอ็น สาม อี ของ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นโหนด สาม นาโนเมตร ที่มา MacRumors และมีอีกหนึ่งรายงานก่อนหน้านี้ ปัจจุบัน Samsung เป็นซัพพลายเออร์เพียงรายเดียวในการจัดหาจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น Apple มีซัพพลายเออร์จัดหาจอแสดงผล OLED ทั้งหมด สาม ราย โดย Samsung Display ได้รับส่วนแบ่งมากที่สุด ตามมาด้วย แอล จี Display และ บี โอ อี ผู้ผลิตจากจีน แต่ปัจจุบัน Samsung กลายเป็นซัพพลายเออร์เพียงรายเดียว ในการจัดหาจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น ปกติแล้ว บี โอ อี ควรจะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดหาจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus แต่พบปัญหาในการผลิต เนื่องจาก iPhone 15 และ iPhone 15 Plus มีการเปลี่ยนดีไซน์จากรอยบากเป็นจอเจาะหลุม เพื่อใช้เป็นพื้นที่ของ Dynamic Island และดูเหมือนว่ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการผลิตได้ จนทำให้ บี โอ อี พลาดโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ช่วงแรก และคำสั่งซื้อของ บี โอ อี ก็ถูกโอนไปยัง Samsung Display แอล จี Display ได้รับคำสั่งซื้อจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 15 Pro เท่านั้น ไม่รวมกับ iPhone 15 Pro Max นั่นทำให้ Samsung Display เป็นซัพพลายเออร์จอแสดงผล OLED เพียงรายเดียวในปัจจุบันสำหรับ iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น โดยมีปริมาณการผลิตมากกว่าแผนที่วางไว้ในตอนแรกอย่างมาก แอล จี Display ได้รับคำสั่งซื้อจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 15 Pro เท่านั้น ไม่รวม iPhone 15 Pro Max นั่นทำให้ Samsung Display เป็นซัพพลายเออร์จอแสดงผล OLED เพียงรายเดียวในปัจจุบันสำหรับ iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น โดยมีปริมาณการผลิตมากกว่าแผนที่วางไว้ในตอนแรกอย่างมาก คาดว่า Samsung Display ได้รับคำสั่งวัสดุและชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับจอแสดงผล OLED ในเดือนกันยายนและตุลาคมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคำสั่งซื้อในเดือนสิงหาคม ที่มา MacRumors เปิดราคา iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ทางการในไทย ก่อนรับจองวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ Apple ประกาศราคา iPhone 15 และ iPhone 15 Pro ในประเทศไทยออกมาแล้ว พร้อมเปิดให้ทำรายการสั่งซื้อล่วงหน้าในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ก่อนจะเริ่มจัดส่งและวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป ราคา iPhone 15 รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคา iPhone 15 Plus รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท ราคา iPhone 15 Pro รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคา iPhone 15 Pro Max รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel Review นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ